สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำการทดลองครับ ภูเขาไฟลาวาที่ใหญ่ที่สุดในโลก โอ้โห มันระเบิดมันจะเป็นยังไง เห็นสภาพอย่างนี้ครับ ผมเรียนจบมาครับ จบระดับมหาลัยออกซ์ฟอร์ดนะครับ ความรู้ผมแน่นครับ ผมจะมาทำการทดลองให้ คุณดูกันครับ ว่ามันจะเกิดไง อันตรายมากนะครับ ห้ามลอกเลียนแบบ โอ้โห น่ากลัวมาก เอามาลองดูกันเลยดีกว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ห้องแลบผมนี่โหสร้างมาประมาณหมื่นล้านมากครับ ใหญ่มากครับ โอ้มาดูกันเลยดีกว่าครับ โอ้โห นี่ก็คือห้องแลบของผมครับ สั่งโอ้โหคนงานปลูก ต้นไม้ประมาณ10 กว่าปีได้ครับ โอ้โห โตมากครับ โอ้โห ดูปล่องภูเขาไฟครับ โอ้โห มีสัตว์น้อยมากมายครับ อยู่ในนี้ครับ เราจะลองทำการทดลองดู มันจะมีปฏิกิริยาไง เราเทลงไปเลยครับ โอ้โห ดูดิครับ มันจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ มันเป็นไปได้ไงเนี่ย ดูสัตว์ของผมครับ สัตว์ของผมที่ผมเลี้ยงไว้ครับ โอ้เยอะมากครับ โอ้โห นี่สั่งปลูกมาเลยครับ โอ้โห เทลงไปอีกครับ มันจะมีปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่าครับ ทุกท่าน โอ้โห การทดลองของผมจะได้เรื่องไหมเนี่ยครับ ผมต้องแย่ปล่องภูเขาไฟลงไปอีก ดูครับโอ้ เริ่มแล้ว เริ่มมาแล้วครับ เดือดปุดๆแล้วครับ มันอันตรายมากนะครับทุกคน มันไม่ใช่เรื่องที่ใครจะมาทำได้ครับ ดูครับ โอ้โห โอ้โห ภูเขาไฟระเบิดแล้วครับ สัตว์ที่ผมเลี้ยงไว้จะเป็นยังไงครับ ทุกคน โอ้โห ดูกันครับ โอ้โห มันระเบิดใจเลยครับ โอ้โห โอ้โห นี่ครับ ผมแย่ไปครับ โอ้โห สัตว์ผมครับ ห้ามใช้มือจับนะครับ มันอันตรายครับ โอ้โห ถ้าไม่ได้เรียนมานี่ ทำไม่ได้เลยนะครับ เนี่ย โอ้โห ภูเขาไฟผม โอ้โห เดือดใหญ่ครับ ปะทุมาครับ ดูครับ ปะทุครับ โอ้โห โอ้โห ต้นไม้ผมที่ปลูกไว้ครับ 3,000 ปีเป็นไงครับ โอ้โห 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 สัตว์อพยพหนีใหญ่เลยครับ โอ้โห ภูเขาไฟครับ ดูครับ ดูครับ ดูเข้าไปใกล้ๆครับ โอ้โห เดือดปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับเลยครับ ผมผสมด้วย โอ้โห ใช้เบกกิ้งโซดาครับ แล้วก็ น้ำยาล้างจาน ตามด้วย น้ำส้มสายชูครับ ดูครับ นะครับ แล้วมันก็หยุดลงครับ ภูเขาไฟของผม โอ้มันอันตรายจริงๆนะเนี่ยไหนลองแย่ครับ อุ้ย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 โอ้ย อุ้ยมันกัดนะครับเนี่ยมันกัดนะครับ แม่งเอ้ยปวกสกัดกู นึกว่าน้ำยากัด แรงครับมันอันตรายมาก ขอจบการทดลองเพียงนี้ถ้าชอบ กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กัน จบเพียงแค่นี้